ถ้าคุณมีโต๊ะเก่าๆว่างอยู่ในบ้าน แล้ววันหนึ่งคุณเปิดลิ้นชักที่ไม่ได้เปิดมาตั้งแต่ยังเด็ก แล้วกลับพบว่าในนั้นมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้ เป็นของที่คุณไม่เคยจำได้เลยว่าคุณเคยเก็บเอาไว้ และสิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ ข้างในมีจดหมายที่เขียนถึงตัวเองด้วยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณปอ ในตอนที่เขากลับมาในบ้านหลังเก่าหลังจากที่จบมหาลัย แม่บอกว่าให้จัดโต๊ะเรียนเก่าทิ้งซะ เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนห้องเก็บของโต๊ะเรียนที่เป็นของเก่านั้นเนี่ยที่เป็นของคุณปอก็เลยต้องจัดการให้เรียบร้อยครับ แล้วโต๊ะอันนั้นคุณปอใช้มาตั้งแต่ประถมจนมัธยมต้นแล้วก็ไม่ได้แตะมันอีกเลยครับ ระหว่างที่เก็บของอยู่คุณปอเลยดึงลิ้นชักออกมา ในนั้นมันล็อกอยู่ด้วยครับ ซึ่งมันเคยเป็นลิ้นชักที่คุณปอใส่ของเล่นไว้ตอนเด็กๆครับ แต่คุณปอกลับหากุญแจไม่เจอเพราะว่ามันนานมากแล้ว เลยไม่มีทางเลือกที่จะต้องเอาไขควงมางัดออกมาครับ แล้วสิ่งที่มันอยู่ในนั้น ไม่ใช่ของเล่นครับ ไม่ใช่ของที่จำได้ว่ามันเคยมี ซึ่งข้างในนั้นมันเป็นจดหมายสองฉบับเขียนด้วยลายมือของเด็กครับ แต่ลายมือนั้นคือลายมือของคุณปออย่างแน่นอน และที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ บนหัวกระดาษเขียนเอาไว้ว่า เจ็ด มิถุนายน สองห้าห้าสอง วันนั้นมันตรงกับวันที่คุณปอถูกขังอยู่ในโรงเรียนของห้องน้ำ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณปออยู่ในนั้นครับ เนื่องจากตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาเย็นแล้ว และอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าในห้องน้ำมีเด็กอยู่เลยล็อกประตูห้องน้ำแล้วคุณปอโดนขังอยู่ในห้องน้ำนั้น จนถึงในตอนเช้า เรื่องมีเพียงแค่นั้นนะครับ แต่คุณปอรู้เพียงแค่คนเดียว แล้วคุณปอก็จำได้เป็นอย่างดีเลยด้วย แต่ประเด็นเลยก็คือ มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับโต๊ะโตนี้ และคุณปอไม่เคยเขียนจดหมายในเรื่องนี้ ลงในกระดาษด้วยครับ ภายในจดหมายมันเขียนไว้ว่า ถ้าเปิดอ่านเมื่อไหร่ อย่าลืมว่ามันอยู่ที่นั่นนะ อย่าปล่อยให้มันออกมาอีกเด็ดขาด ซึ่งหลังจากที่อ่านคุณปอก็ไม่ได้เข้าใจเลยนะครับ แต่ว่ามาอ่านอีกจดหมายหนึ่งฉบับครับ มีรูปวาดใบหนึ่ง รูปวาดคล้ายๆกับคน ไม่มีตา ไม่มีปาก ข้างๆ เขียนคำว่า มันรู้ว่าเราจำไม่ได้ หลังจากที่อ่านเสร็จนะครับ คุณปอก็นอนไม่ค่อยหลับ และนึกว่าอะไรวะ ทำไมถึงลืมได้ แล้วตัวเองอ่ะเขียนลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาง่ายๆว่ากำลังรำลึกถึงในอดีต จนเวลากี่โมงไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆ มีเสียงเคาะบางอย่างออกมาจากโต๊ะตัวนั้นครับ คุณปอก็ยิ่งสงสัยนะครับ เดี๋ยว เสียงเคาะมาจากโต๊ะได้ยังไงอะ แต่ว่าก็มีเพียงแค่นั้นแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเช้าวันต่อมาคุณปอเลยถามกับแม่ว่าแม่จำได้ไหมว่าโต๊ะโต๊ะนี้มันเคยเกิดอะไรขึ้นหรอผมว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกๆแม่ของคุณปอก็เลยพูดว่า แม่เคยเห็นลูกนั่งเขียนอะไรบางอย่างที่ลิ้นชักนั้นในช่วงป .หก นั่งเขียนคนเดียว แม้ว่าในตอนที่เขียนจะไม่มีสมุดและไม่มีปากกาในด้านของแม่เองสุดท้ายก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณปอกันแน่และคุณปอก็ดันจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นคุณปอเขาเป็นอะไรเด็กบางคนอาจเคยเจอบางสิ่งที่โตเกินกว่าที่จะเข้าใจได้แต่มันไม่เล็กพอที่จะลืมแต่เด็กคนนั้นแค่พยายามจะบอกกับตัวเองและคำถามคือวันนี้คุณจำมันได้อยู่หรือไม่